ครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ใกล้กันนะครับ ก็เป็นพี่น้องจากจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งตั้งครัวอยู่ใกล้กับของจังหวัดยโสธร ทีแรกก็ตกใจครับนึกว่ามาจากอีสานกลิ่นปลาร้าโชยตกลงทำอะไรครับท่าน
จะหลงปลาร้า
จะทำหลนปลาร้า
ค่ะ
ครับชัยนาทนี้ผลิตวันหนึ่งเท่าไหร่ครับกี่ชุดครับทั้งหมด
3,300 ค่ะ
โอ้โห 3,300เลยนะ
ค่ะ
กี่มื้อสามหรือว่า
มื้อเดียวมื้อเดียว
มื้อเดียวแต่ว่า 3,300
ค่ะ
โอ้โหทั้งข้าวทั้งกลับเลยใช่ไหม
กับสองอย่างนะคะ
กับสองอย่างของเรามีอะไรบ้าง
หนูมีกุนเชียงทอด
กุนเชียงทอดกับหลนปลาร้า
ค่ะ ใช่ค่ะกุนเชียงกับแกง หลนปลาร้าทอดกับไข่ต้ม
อ๋อ โอ้ครับครับ จะหาดูบรรยากาศของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับน้ำใจจากพี่น้องชัยนาทชัยนาทนี่ท่วมไหม
ท่วมค่ะ
กระท่วมแล้วก็ยังมาช่วยเขาต่อนะ
ค่ะใส่หน้าแห้งแล้ว
<laughs> อ๋อแต่แห้งแล้วก็มาช่วยต่อนะครับท่านผู้ชมครับนี่จากภาคกลางชัยนาทนะครับโอ้โหหั่นปลา